พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเยี่ยมพี่น้องชุมชนมุสลิมบ้านหนองจอกตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมให้กำลังใจในการประกอบอาชีพหลังจากน้ำลดครับ โดยที่มัสยิดอีกอมุสโซลาหมู่ที่สี่บ้านหนองจอกตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาพบปะให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่โดยมีนายรอยันหะสามะประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายปรีชาการีซออิหม่ามประจำมัสยิดอีกอมุสโซลาส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและผู้ประสบภัยให้การต้อนรับโดยนายกรัฐมนตรีได้ทักทายพูดคุยกับประชาชนที่มารอรับอย่างเป็นทางการนานประมาณ ยี่สิบ นาทีพร้อมแนะนำคณะที่ร่วมเดินทางและรับทราบปัญหาความเดือดร้อนพร้อมนำไปแก้ไขในระยะยาวซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล
อย่ามุ่งเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียว อันนี้ก็จะให้มาตรฐานไปนะทุกคนก็ต้องร่วมร่วม รัฐบาลก็ร่วมอะไรให้มากที่สุดในการที่ดูแลนะครับแต่ก็เป็นการทำให้มากก็ไม่ไหวเดี๋ยวมีคดีนะครับ ให้ตามใจมากก็คดีเยอะนะใช่ป่ะเรา เพราะภาษีคนทั้งประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะให้เป็นกติกาที่ให้ได้อะไรที่เป็นพิเศษมาตรการการเงินบางอย่างช่วยไม่ได้ช่วยเงินทั้งหมดแล้วก็จะมีเงินกู้ให้ให้ผ่อนดอกเบี้ยนะผ่อนชำระอะไรต่างๆแต่ที่ทำได้แล้วคุยกระทรวงการคลังไปแล้วแล้วก็เราก็จะมีกลุ่มเกษตรกลุ่มอะไรเลี้ยงสัตว์กลุ่มประมงกลุ่ม บ้านซ่อมบ้านซ่อมเรือนถนนหนทางพูดเยอะแยะหมด นะปัญหาสำคัญคือเราต้องมีน้ำใจดูแลในการช่วยแก้ปัญหากับรัฐบาลและรัฐบาลที่จริงใจผมไม่โทษใครรัฐบาลที่จะต้องทำให้มากที่สุด และวางพื้นฐานยุทธศาสตร์ชาติให้ได้เข้าใจยุทธศาสตร์ชาติใช่ไหมได้ไหม นี่ไงหนึ่งในยุทธศาสตร์ของเรื่องนี้ยุทธศาสตร์ลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน
จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงเรือที่ท่าน้ำออกตรวจสอบสภาพน้ำและความเสียหายของชุมชนริมแม่น้ำตาปีที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้โดยนายกรัฐมนตรีได้พูดผ่านเครื่องขยายเสียงให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่บ้านติดริมแม่น้ำก่อนจะเข้าตรวจสอบการเลี้ยงปลาในกระชังซึ่งการเลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำตาปีได้รับความเสียหายปลาตายจำนวนมาก จากนั้นได้เดินทางกลับโดยระหว่างทางท่านนายกได้แวะให้กำลังใจคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจอกที่ประสบภัยน้ำท่วมและร่วมถ่ายภาพอย่างเป็นกันเอง สำหรับการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มให้กับผู้ประสบภัยอย่างยิ่งโดยนายปรีชาการีเซาะอิหม่ามประจำมัสยิดกล่าวว่าหลังจากน้ำในแม่น้ำตาปีล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ระดับน้ำสูงประมาณสองเมตรตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา ค่อยๆลดระดับลงทำให้บ้านเรือนและโรงเรียนมัสยิดได้รับความเสียหาย ประชาชนประมาณ หนึ่งพัน คนได้รับความเดือดร้อน โดยพื้นที่บ้านหนองจอกแห่งนี้เป็นชุมชนชาวมุสลิม มีมัสยิดถึงสองมัสยิด ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามประมาณ สี่ร้อย คน จึงขอเสนอให้มีการยกระดับถนนให้สูงขึ้น เพื่อความสะดวกในการอพยพและสัญจรเมื่อเกิดน้ำท่วม และขอให้มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำริมตลิ่ง เนื่องจากปัจจุบันถูกน้ำกัดเซาะพื้นที่เสียหายกว่า สิบ เมตร
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะแต่ว่าท่านระดับผู้นำประเทศนะเดินทางเข้ามาแสดงว่าท่านได้ให้ความสำคัญกับพวกเราอย่างมากเลยนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนมุสลิมแห่งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งเลยครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ผู้นำประเทศเข้ามาเยี่ยมพวกเราครับ
และนี่คือบรรยากาศที่บ้านหนองจอกอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่พระท่านนายกรัฐมนตรีลงเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง สันติพุทธเพิศถ่ายภาพสุรชัยส้มเกลี้ยงทีมข่าว เอ็น บี ที สุราษฎร์ธานีรายงาน